สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการใช้งานเบื้องต้นของ dji mavic air2 นะครับ ก็ขั้นแรกเลยครับ เตรียมโดรนกับรีโมทให้พร้อมครับ เมื่อเตรียมโดรนกับรีโมทพร้อมแล้ว ให้เช็คแบตเตอรี่ที่ตัวโดรนก่อนนะครับ ว่าแบตเตอรี่มีประจุเต็ม 100% ครับ หลังจากนั้นถ้าพร้อมแล้วให้ทำการกางปีกตัวโดรนออกครับ โดรนจะมีปีกบนแล้วก็ปีกล่างนะครับ เริ่มจากกางปีกบนออกก่อนครับ ดันออกด้านข้าง ปีกล่างดันลงครับ หมุนลงครับ หลังจากนั้นก็ให้ทำการกางปีกของอีกฝั่งหนึ่งของตัวโดรนครับ กางปีกบนแล้วก็กางปีกล่างครับ ตัวโดรนจะมีใบพัดทั้งหมด 4 ใบนะครับ จะมีใบพัดทั้งหมด 2 แบบครับ เพราะว่ามอเตอร์ของตัวโดรนก็มีทั้งหมด 2 แบบครับ เราจะสังเกตได้จากตัว ด้านบนของใบพัดนะครับ มันจะมีวงกลมสีขาวครับ ถ้าใบพัดอีกแบบหนึ่งก็จะเป็น ถ้าใบพัดอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นใบพัดที่เป็นสีดำล้วนครับ ส่วนวิธีการใส่ใบพัดนะครับเราก็จะดูได้ครับจากตัวมอเตอร์ครับ ตัวมอเตอร์ของตัวโดรนก็จะมี เป็นตัวขอบดำล้วน มอเตอร์อีกแบบหนึ่งของตัวโดรนก็เป็นขอบขาวล้วนครับ วิธีใส่ใบพัดนะครับ มอเตอร์ที่มีสีขาว ก็จะคู่กับใบพัดที่มีวงกลมสีขาวครับ เวลาใส่ก็กดลงไปครับทำการหมุนมอเตอร์ อันนี้ก็จะล็อกแน่นแล้วครับ ทำการเช็คว่ามอเตอร์ล็อกแน่นอีกทีหรือเปล่าโดยการจับมอเตอร์กับใบพัดหมุนดูครับ หลังจากนั้นก็มาใส่ใบพัดตัวสีดำครับ คู่กับมอเตอร์สีดำนะครับ กดลงไปหมุนมอเตอร์ครับ แล้วก็ทำการเช็คว่าใส่แน่นหรือยังครับ โดยการจับใบพัดและจับมอเตอร์หมุนดูครับ ทำการใส่ใบพัดให้ครบทั้งหมด 4 ใบนะครับ จะทำการเปิดเครื่องตัวโดรนนะครับ ก่อนที่จะเปิดเครื่องตัวโดรนครับ สังเกตที่ตัวโดรนด้านหน้าจะมีฝาครอบเป็นพลาสติกใสอยู่ครับ เราต้องทำการแกะพลาสติกใสครอบกล้องออกก่อนนะครับ วิธีการแกะพลาสติกใสครับ ให้หงายท้องตัวโดรนขึ้น จะมีรูให้นิ้วเข้าไปดันครับ ดันออกมาพลาสติกใสก็จะออกมาแล้วครับ ตัวแบตเตอรี่ครับจะอยู่ที่ตัวด้านหน้าตัวโดรนสามารถบีบแล้วก็ดึงออกมาได้นะครับ ใส่เข้าไปก็กดลงให้แน่นครับ ให้ดังแกรก หลังจากนั้นทำการเปิดตัวโดรนครับ โดยทำการกด 2 ทีครับ ทีที่ 2 กดค้างนะครับ ที่ตัวแบตเตอรี่ ตัวโดรนก็จะทำการเปิดเครื่อง กล้องก็จะทำการเซตตัวครับ หลังจากนั้นมาที่ตัวรีโมทครับ ตัวรีโมทควบคุมครับ ปุ่มเปิดจะอยู่ด้านขวามือครับ เวลาเปิดกด 2 ทีครับ ทีที่ 2 กดค้างไว้ แล้วก็ทำการใส่จอยสติ๊กครับ จอยสติ๊กจะอยู่ที่ด้านล่างของตัวรีโมทนะครับ แกะจอยสติ๊กออกมาใส่เข้าไปที่ตัวรีโมทครับ แล้วก็จะทำการใส่สมาร์ทโฟนเข้าไปกับตัว รีโมทนะครับ โดยทำการดึงเสาสัญญาณด้านบนของรีโมทออกมาครับ ดึงออกมา ตัวตรงนี้นะครับจะเป็นตัวที่เอาไว้หนีบโทรศัพท์มือถือครับ แล้วก็จะมีสายอยู่ด้านหลังครับ สายเอาไว้สำหรับต่อเข้ากับตัวสมาร์ทโฟนนะครับ ทำการเสียบมือถือเข้ากับตัวสมาร์ทโฟนนะครับ ครับ เริ่มต้นนะครับก็คือกางปีกตัวโดรนก่อนครับ กางปีกทุกปีกเลยนะครับ 4 ปีก ที่ให้กางปีกก็เพราะว่าจะได้ลดภาระของมอเตอร์เวลาเครื่องสตาร์ทครับ หลังจากนั้นก็เอาตัวโดรนไปวางไว้ที่พื้นครับ ครับ เมื่อเตรียมโดรนเรียบร้อยแล้วนะครับทำการเปิดแอป DJI Fly ขึ้นมาครับ เมื่อทำการเปิดแอป DJI Fly แล้ว อันนี้จะเป็นหน้าต่างแรกนะครับ กดคำว่า Go Fly ที่ด้านล่างขวาของหน้าจอครับ เมื่อทำการกดด้านล่างขวาคำว่า Go Fly แล้ว หน้าต่างของตัวแอปจะพามาที่หน้าต่างนี้ครับ ก็คือภาพ Live View ครับ สิ่งที่ต้องเช็คก่อนทำการบินนะครับ ก็คือดาวเทียมหรือว่า Satellite จะอยู่ที่ตำแหน่งด้านบนขวาของหน้าจอโทรศัพท์ครับ ตอนนี้ในภาพเป็น 10 ดวงนะครับ ก่อนบินทุกครั้งให้ตัว GPS หรือว่า Satellite ขึ้นอย่างน้อย 8-10 ดวงก่อนทำการบินครับ ครับ เวลาที่ต้องทำการบินนะครับ เริ่มเลยนะครับ กดที่ด้านซ้ายของหน้าจอครับ เรียกว่าปุ่ม Auto Take Off ครับ แตะ 1 ครั้งครับ กดปุ่มตรงกลางค้างไว้ครับ ตัวโดรนจะติดเครื่องแล้วก็บินขึ้นมาครับ เวลาบินขึ้นมาตัวเครื่องจะลอยสูง 1.2 เมตรจากพื้นทุกครั้งนะครับ ตัวเครื่องก็จะลอยอยู่นิ่งๆแล้วครับ มาดูวิธีการบังคับเบื้องต้นนะครับ ตัวรีโมทครับจะมีคันโยก2ฝั่งครับ ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา ฝั่งซ้ายก่อนนะครับ ถ้าเกิดดันขึ้นไปด้านหน้าครับ ดันขึ้น ตัวโดรนจะบินสูงขึ้นครับ ถ้าดันถอยหลังหรือว่าดันลงนะครับ ตัวโดรนจะบินต่ำลงครับ ถ้าต้องการหมุนตัวโดรนให้ทำการจับที่คันโยกฝั่งซ้ายครับ ดันไปทางขวาครับ ตัวโดรนจะทำการหมุนขวานะครับ ส่วนถ้าต้องการให้โดรนหมุนไปทางซ้าย จับคันโยกฝั่งซ้ายหมุนไปด้านซ้ายครับ ตัวโดรนจะหมุนอยู่กับที่นะครับ หมุนไปทางด้านซ้าย อันนี้คือวิธีการหมุนตัวโดรนครับ ตัวกล้องจะหมุนพร้อมตัวโดรนนะครับ ส่วนคันโยกด้านขวาครับ จะเป็นการเคลื่อนที่แนวราบครับ ถ้าดันไปด้านหน้าครับ คือเดินหน้า ถ้าดันถอยหลังก็คือ บินถอยหลังครับ ส่วนถ้าดันไปด้านซ้ายนะครับ ตัวโดรนจะบินเฉไปทางด้านซ้ายครับ อันนี้ดันด้านซ้ายครับ ส่วนถ้าดันคันโยกไปทางด้านขวานะครับ ตัวโดรนก็จะบินทะแยงไปด้านขวาครับ ครับ อันนี้ก็คือวิธีการควบคุมคันโยกทั้งสองฝั่งของตัวโดรนนะครับ ต่อมาครับจะเป็นปุ่มควบคุมกล้องครับ ต่อมาจะเป็นปุ่มควบคุมกล้องนะครับ ปุ่มควบคุมกล้องของตัวโดรนจะอยู่ที่ด้านหลังรีโมทฝั่งด้านซ้ายครับ ตรงนี้ครับเป็นลูกบิด ถ้าเกิดว่าดันลูกบิดตัวควบคุมกล้องไปทางด้านซ้ายครับ กล้องจะทำการก้มลงนะครับ ส่วนถ้าดันลูกบิดไปทางด้านขวาครับ กล้องจะค่อยๆเงยขึ้นครับ สังเกตที่หน้าจอ DJI Fly ได้ครับ ที่ตรงด้านขวาครับจะมีมุมองศาก้มเงยอยู่ครับ บอกเป็นตั้งแต่ 0 องศาถึง-90 องศาครับ อันนี้คือมุมองศาของตัวกล้องนะครับ ส่วนถ้าต้องการปรับสลับภาพนิ่งกับวิดีโอนะครับ สามารถกดปุ่มตรงด้านขวาบนได้ครับ จะเป็นปุ่มสลับภาพนิ่งกับวิดีโอครับ กดครั้งหนึ่งก็จะเปลี่ยนสลับจากภาพนิ่งเป็นวิดีโอนะครับ สีขาวเป็นสีแดง กดครับ อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นถ่ายวิดีโอแล้วนะครับ ถ้ากดอีกครั้งหนึ่งก็เปลี่ยนจากวิดีโอเป็นภาพนิ่งครับ จากแดงเป็นขาว ถ้าต้องการ record หรือถ่ายภาพนะครับ ปุ่มจะอยู่ที่ด้านหลังรีโมทตรงนี้ครับ จะเป็นสีดำๆนะครับ ถ้าเกิดทำการกดครับ มันก็จะทำการถ่ายภาพให้ครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าอยู่ในโหมดวิดีโอ เวลากดมันก็จะเริ่ม record ครับ ที่หน้าจอก็จะขึ้นเป็นวินาทีการ record ขึ้นมาครับ ส่วนวิธีการเปลี่ยนโหมดการควบคุมนะครับ ของตัว Mavic Air 2 ครับ จะมี 3 โหมดครับ ที่ตรงกลางของรีโมทนะครับ จะมี Tripod อันซ้ายสุด Normal อันกลางครับ แล้วก็ Sport อันขวาสุดครับ ลักษณะการบินจะแตกต่างกันนะครับ ก็คือถ้าเกิดอยู่ในโหมด Tripod นะครับ ความเร็วของการบินครับ จะเป็น slow speed ครับ เวลาดันซ้ายขวาเดินหน้าถอยหลังนะครับ ความเร็วก็จะช้าครับ เดินหน้าถอยหลังความเร็วจะลดลงประมาณครึ่งหนึ่งครับ ส่วนโหมด normal นะครับ ตรงกลางก็คือบินด้วยความเร็วปกติครับ ปกติที่ใช้ทำการบินนะครับ จะใช้โหมด normal ครับ แล้วก็ต่อมาครับเป็นโหมดสปอร์ตครับ อันขวาสุด เวลาบินความเร็วจะค่อนข้างสูงนะครับ โหมดนี้ต้องใช้ความระมัดระวังครับ แล้วก็ถ้าเปลี่ยนเป็นโหมด sport mode นะครับ เซ็นเซอร์กันชนของตัวโดรนจะไม่ทำงานนะครับ แนะนำสำหรับมือใหม่ก็เป็น normal กับตัว Tripod ครับ ส่วนวิธีการลงจอดนะครับ จะใช้คันโยกด้านซ้ายครับของตัวรีโมทครับ ดันถอยหลังนะครับ ดันค้างไว้ เวลาตัวโดรนใกล้ตำแหน่งพื้นตัวโดรนก็จะชะลอ แล้วก็ลงจอดให้ดับเครื่องเองอัตโนมัติครับ
เอออ๋อมันอ๋อ
วัน record อยู่ ครับในกรณีที่ตัวโดรนบินเข้าใกล้วัตถุหรือมีวัตถุกีดขวางอยู่ข้างหน้า ตัวแอปนะครับ จะทำการแจ้งเตือนที่ด้านบนครับ เป็นสัญลักษณ์สีแดงครับ ก็คือมันมีสิ่งกีดขวางอยู่ด้านหน้านะครับ ตัวโดรนจะไม่สามารถทำการเดินหน้าเข้าไปต่อได้นะครับ ตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์กันชนทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังครับ